นี่ทุกคนปตทครับพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยน้ำมันนะครับลิตรหนึ่งเก้าพันกีบ มาตรฐานครับพี่น้องครับน้ำมันปตทเนาะ เนี่ยทุกอย่างเหมือนประเทศไทยครับ นี่ทุกคนเลย รถ นะครับรถที่ส่วนร้ายกับรถ นี่รถญี่ปุ่นพี่น้อง นี่เนาะ นี่จิฟฟี่ครับทุกคนร้านอาหาร ขายของพี่น้องสินค้ากับของ บอยเขมรบอยเขมรอิสาตารอนนี่แหละพี่น้อง นี่ครับผม มาเบิงถนนประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ คนลาวกับคนไทยนี่ฮักแพงกันนะครับทุกคนฮักแพงกันหลายเนาะทุกคนเนาะ สร้างถนนหนทางครับพี่น้องให้คนลาวและยังมา
ไม่น้อยขึ้นมากคนมันนะบ่
สร้าง อ่า ปั๊มน้ำมันพี่น้องเอ๋ยเนาะปั๊มน้ำมันมาลงทุนอยู่ประเทศลาวนะครับเป็นคนไทยเนาะปตทนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพามาชมพี่น้องเอ๋ย
บ่ ฮะ
พามาชมปตท
บ่มีจังไดรถจักคัน
น้ำมันเนาะ
บ่
ที่คนลาวใช้พี่น้องนี่คือบรรยากาศโอ้พี่น้องเอ๋ย
นี่โอกำลังเดินทางสิเมื่อวานน้ำแทง
วันนี้เดินทางกลับบ้านพี่น้อง พาทีมงานกลับบ้าน
แม่กำลังสิลงเมื่อนี่แหละมื้อนี้
โอ้บนสอมถนนครับตอนนี้ นี่เห็นว่าพี่น้อง
ประมาณอาทิตย์ป้านี่แหละนะสิได้
สอมถนนยางแจมเลยครับ
หากาแฟท่านได้เก็บ
เฮ้ย
อ่ากาแฟท่าน
นี่ทุกคน
เห็น
ได้เก็บแล้วหรอก
พวก
โรค
พวกพวกยังไงรถบ้า
โรคกระเพาะ กำเริบ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมปตทนะครับทุกคนนะปตทของประเทศไทยมาสร้างในลาวเนาะ
ว่า ได้เมื่อ มันได้จังว่า
โอ้
ปตท
สร้างมันจากไหนรถเก่า
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
บอยเขมรแถบอีสานครับพี่น้องเอ๋ย
เนี่ย นายหารถไง
อิจฉาเตาร้อนกับอะไรครับนี่คือความฮักแพงเนาะระหว่างสองภาคพังครับ
น้อยเดียว
บ่
ระหว่างไทยและลาวเนาะอันนี้คือถนนที่คนไทยมาซอยสร้างพี่น้อง นี่บรรยากาศโอ้โหดีครับทุกคนเลย ถนนทางไปปากเซ่พี่น้องภูเขาครับ
นี่เลยครับ กำลังสิลงปากเซ่นี่กำลังมุ่งหน้าลงจ้ะสิลงปากเซ่
นี่ทุกคน
ใช่ปากเส
ครับครับพี่น้องเอ้ยนะครับบัตรถนน
ใช่ปากเส
เมืองปากซองลง
ฮะ
ใช่ปากเสจะหัน
ไปปากเซ่
ย่างดูท่านในฮอด
โอ้โหทุกคน
นอนไหน
เดี๋ยวจะพาไปปตทครับพี่น้องเอ้ยมานี่ปตท
นี่พวกปากเส
ของ ประเทศไทยเนาะมาลงทุน
อ่าขี่รถอันนั้น
ปาก เส
รถน้องรถน้องรถลูกแม่เป้เขามาส่ง
น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่
เออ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 
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นดิ
อยู่ดีๆดูระวังอันคลิปอยู่
นี่ทุกคน
โอเคแม่เรียกหอดนะคุยกันไหมเนาะ เจ้าเจ้า
แก้วแก้ว
ถนนครับ
ปลาลงกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ เฉยๆก่อน
ปกติคนไทยมาเที่ยวลาวนี่พี่น้องผ่านจุดนี้แน่นอนเนาะเพราะว่า อันนี้คือถนนขึ้น เมืองปากซองครับ ถนนสายหลัก จากปากเซไป เซกองครับเนาะถนนสายนี้ ถนนคือหลายหลายอย่างครับผมนะที่ผมถ่ายไป ให้พี่น้องได้เห็นเนาะว่า ถนนที่ลาวกับไทยร่วมกันสร้างเนาะก็เป็นทุนของ ของลาวครับทุกคนแต่ว่า ได้รับนายทุนจาก ฝั่งไทยมาซอยสร้างครับพี่น้อง
จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ ครับโอ้ดีหลายอย่างครับทุกคนนะดีหลายอย่างเลยแหละเพราะว่า ได้พึ่งพาอาศัยกันเนาะ นี่แหละครับผมเป็นหยังบ่แปลกคนลาวเขาคือไปช่วยประเทศไทยพี่น้องน้ำท่วมนะเพราะว่ามีความผูกพันเนาะมีความฮักแพงกัน น้ำท่วมบางอย่างนี่ก็ได้ร่อนลาวเนาะส่งของไปให้ครับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆทุกคน อาจสิบ่หลายพี่น้องนะแต่นั่นคือน้ำใจเนาะที่ เวลาเจ็บเป็นเวลาลำบากนี่ก็ช่วยเหลือกันนะ เวลาที่ไทย มีนะครับเรื่องเล่าที่แบบ อ่าได้รับผลเสียหายครับทุกคนคนลาวก็ เห็นแล้วก็อดบ่ได้ครับพี่น้องที่จะช่วยเหลือเนาะแล้วก็เวลาลาวลำบากนี่ไทยเขาจะก็ส่งของมาให้ครับ เวลาเครื่องแตกนะอัตตปกตะปือพี่น้อง แล้วก็คนลาวมาเที่ยวไทยเนาะเด็กร่อนต่างๆ อย่างมาซอยนี่ครับสร้างโรงเรียนก็มีหลายอยู่ครับทุกคนนะ ที่คนไทยมาซอยสร้าง นี่กระซุ่มพี่น้องนะเครื่องยัดสาร ผู้ใดอยากฝากเอาเมื่อฝากพี่น้องพ่อแม่มาเที่ยวลาวนี่ครับ เครื่องจักสานของคนลาว เดี๋ยวพาไปส้มปตทพี่น้องมื้อนี้จะเดินทางกลับบ้านปตทฝั่ง ไทยเนาะที่มาลงทุนนะครับ น้ำมันนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องปตทคือว่าได้มาตรฐาน น้ำมันแบบสดจากไทยเนาะส่งตรงมาจากไทยเลย นี่ถนนสายนี้คือดีมากครับทุกคน ถนนกว้างใหญ่นะครับ ส่วนมากประเทศลาวนี่พื้นที่พี่น้องพื้นที่แบบ ยังว่างเปล่าเยอะเนาะ ถ้าคนไทยมาจะมาซื้อนะครับทุกคนก็ต้อง มีสาอ่ามีสามีหรือมีภรรยานะครับเป็นคนลาว พื้นที่ถามว่าแพงไหมพี่น้องในเขตเนี้ย ยี่สิบคูณยี่สิบเนี่ยประมาณ สองแสนนะครับประมาณสองแสนสามแสนเนาะ เนี่ยปตทข้างหน้าครับทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยปตทครับพี่น้อง ปตท เดี๋ยวเราจะเข้าปั๊มนะครับทุกคน
มีเซเว่นนำ
มีจิฟฟี่ จิฟฟี่กับอเมซอนข้างหน้า
คิฟฟี่
นี่คือแบรนด์จากประเทศไทยที่แบบส่งตรงมาจากไทยนะครับทุกคนทุกอย่างเนาะเนี่ย ทุกอย่างคือนำเข้ามาจากไทยหมด
พอดีเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเมโช
ใช้เท่าไหร่ครับผม
ที่สองห้องน้ำ
เดี๋ยวจะชิว่ากันเนาะตัวนี้ สี่ห้าแสนเลย
จะหาวะ
ที่ได้ลง
นี่ทุกคนปตทครับพี่น้องเอ๋ยนี่ เนี่ยน้ำมันนะครับลิตรหนึ่งเก้าพันกีบ มาตรฐานครับพี่น้องครับน้ำมันปตทเนาะ เนี่ยทุกอย่างเหมือนประเทศไทยครับ นี่ทุกคนเลย รถ นะครับรถที่ส่วนร้ายกับรถ นี่รถญี่ปุ่นพี่น้อง นี่เนาะ นี่จิฟฟี่ครับทุกคนร้านอาหาร ขายของพี่ละสินค้ากับของไทยหมดเลยครับ จิฟฟี่จิฟฟี่ โหทุกคน สาวพี่น้อง มาปากเซ่พี่น้องมาปากเซ่บานี่ หลังจากที่ แวะปตทเมื่อกี้นะครับปตทมีบ่หลายพี่น้องอันนี้ก็เป็นของคนลาวเนาะ เป็นร้านปั๊มน้ำมันของเขาที่เปิดธรรมดา ส่วนหลายก็จะใส่ปตทครับ
ลิตรหนึ่งได้ปานใดเลยบ่คะมึงเนี่ย
สิบเก้าพันกีบกระส่วนสิบเก้าพัน
เก้าพัน เก้า
สิบเก้าเป็นบ่เท่าไหร่
เป็นเงินบาทจักบาท
โอ้ก็บ่ได้เบิ่ง
ประมาณสามสิบปลาย
สามสิบบาท
แต่ว่าปั๊มปั๊มปตทเนี่ยจะมาตรฐานนะครับ เขาบ่คอยแบบ
น้ำมันสะอาด
เนี่ย ปั๊มบางปั๊มนะเขาแบบกดราคาหรือว่าบางเทื่อปล่อยล่มเหมือนกันก็มีเด้ ทางฝั่งลาวนี่พี่น้องเอ้ย
ลมสิบเปอร์เซ็นต์น้ำมันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จักโมงเลยนี่
ถ้าบ่ถ้าปตทนี่จะแบบมั่นใจเนาะ
สิบโมงสิบเอ็ดนาที
จั่ว
เออร้านขายรถโอ้คันนี่
ๆอีสานกันเนี่ย
ร้านขายรถหลายครับพี่น้อง แถวนี้
แต่บ่มีเงินครับ
จะสิกินเบิดบ่ลูกน้ำสองอัน
ร้านขายรถบ่อึดแต่ว่ามีเงินซื้อครับผม นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่อยากให้บอยเขมรมาเบิ่งครับทุกคนเนาะ
ว้า กินดอกกินดอก
บอยเขมรอยากให้เห็นว่าไทยลาวนี่ฮักกันส่ำใดนะครับ
เออกินบ่เบิดดอกป้าไปแค่
สิมา ให้บอย
แต่แม่บอกว่าสิเอาหลายนะมันแพงพ่อ
เขมรได้เห็น
กินน้ำนองเนี่ย แซ่บอยู่สตรอเบอรี่
เข้าสู่เส้นทางของเมืองปากเซตรงไปเลยทางนี้เลย
ไปทางนี้เป็นยังจังหวะ
มันยากนะทางนี้ มันรถหลาย
เออบอก
โอ้นี่ก็สำมาบอกแหละ บอกมาแต่พุ่นพุ่น รถหลายทางนี้แล้วก็มันเป็นไฟแดงหลายเบื้องนี้นะ
ตอนตัวนี้ลง
ติดไฟแดง
ลงก็เท่ากันนั้นเนาะ
อันนี้เขาสอดฟังเดี่ยวไปทางจอดเล่าเฮืองก็จอดเล่าเฮืองก็ได้นี่ว่าจะซื้อของ ซื้อของไปฝากอีเมล
ตลาดวะตลาดวะ
ไปเลยปากเซ่พะยังไงยังก็ไปลงไปซื้อเอา
ไป
จะง่าย
ไปอีกแล้วซื้อซื้อ
นี่ทุกคน
ไปเซเว่น
เสาไฟฟ้าความเร็วสูงพี่น้อง
เจอ
นี่นิสสันนาวาร่า
รัก จะสนใจ
โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็พามาเบิ่งครับบรรยากาศเมืองลาวพี่น้องเลยปตท แล้วก็ถนนที่ประเทศไทยนะครับมาช่วยสร้าง มาเขตนี้ก็ถนนยังเหมือนเดิมครับทุกคนเป็นถนนแบบสร้างมาหลายปีเนาะ เนี่ยข้างหน้าก็เป็นศูนย์ขายรถครับพี่น้อง นี่ส่วนหลายมันจะนำเข้าจากไทยทั้งนั้นเนาะ รีแม็กจิสุ โอ้ยคันงามไปไปบุญมีเฮา จะคันวะฮะ โอ้ยจะคันเดือมพี่น้องเลย
มีมาขาย
ผมมีเงินซื้อพี่น้อง
ขายที่งัวก่อน
ขายมันน้ำนี่เนาะมาจัดน้ำนี่
ไอ้มันเขาก็จะได้รถได้จ่ายแล้วเนาะ
เอออะไรเนาะ
มีถือเด็กคกโตมากพอดีแล้ววันนี้เนาะพาวันนี้มาจัดเลย
คนเฮานี่มีอนาคตอยู่หันอยู่แล้วเลย
นี่วันนี้ก็มันขายรถได้พี่น้อง เนี่ยเป็นร้านที่ผมมาซื้อนะครับทุกคน โอเคลาไปก่อนครับพี่น้องคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆทุกคนเลย
นี่ว่าที่ว่ามันสิเนี่ย